เพราะฉะนั้นเราต้อง ยุติธรรมแค่ตัวเองให้เขาว่าไปเถอะนะเออฮะบางทีเขาได้ว่าเราก็เป็นการทำบุญนะเขาได้ระบายความโกรธความแค้นออกเนาะ จริงไหม เออเขาได้ว่าคนอื่นแล้วเขามีความสุขอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเราทำบุญซะอ่านะสาธุว่าอย่างเงี้ยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เมื่อมีคำถามจากทางบ้านนะครับ ถามหลวงตาสินทรัพย์ว่า เมื่อมีคนมาอิจฉาเรา เราจะทำยังไง หลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิดท่านจะตอบว่าอย่างไร เชิญทุกท่านไปรับฟังพร้อมกันครับ
มีคำถามมาในไลฟ์สดอีกขออนุญาตครับหลวงตาครับ
อ่า
จากคุณอ้นสมบัติเจริญครับ ถามหลวงตาครับ มีคนอิจฉาเรา จะต้องทำยังไงครับ
อ๋อมึงมึงก็เฉยๆมึงจะไปอิจฉาเขาตอบ ก็ดีแล้วนี่ถ้ามึงไม่อยากให้เขาอิจฉามึงก็สละสมบัติทั้งหมดเป็นขอทานถ้าก็สิ้นเรื่อง ฮะจริงไหมล่ะ มันจะยากอะไรใครกูแนะนำจริงไหม อ่า โลกกระทำแปดมึงต้องเข้าใจโลกนะคำว่าโลกกระทำแปดมึงพากูไปอยู่ไหนที่คนไม่ติฉินนินทาด่าว่าร้ายกันเอา ไปพากูไปอยู่หน่อยมันก็มีหมดแหละ มึงเชื่อไหมมีผัวเมียคู่หนึ่ง อ่ะ อ่ะไปซื้อลามา อ่ะ ตอนแรก ผัวก็ให้เมียจูงเออให้อ่ะ อ่ะผัวจูงให้เมียขี่ลา ชาวบ้านเขาเห็นก็เอ้ยไอ้นี่กลัวเมียเห็นไหม ผัวก็เลยไล่เมียลงมาจูงลาแทนผัวขึ้นไป นะ ชาวบ้านคนพวกนั้นก็เอ้ยเอาเปรียบเมียเห็นไหม เออพอทีนี้ผัวเมียก็เลยไม่ขี่เลยก็จูงทั้งสองคนนั่นแหละโอ้ยพวกนี้โง่มีลาแล้วไม่ขี่เนี่ย เห็นไหม พอสองคนผัวเมียเลยขึ้นลาทั้งสองคนเลยโอ้ยพวกนี้ทรมานสัตว์ เห็นไหม มันจะเอายังไงถ้ามึงไปทำอย่างนั้นคนมันก็พูดอย่างเงี้ย จริงไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นเราต้อง ยุติธรรมแค่ตัวเองให้เขาว่าไปเถอะนะเออฮะบางทีเขาได้ว่าเราก็เป็นการทำบุญนะเขาได้ระบายความโกรธความแค้นออกเนาะ จริงไหม เออเขาได้ว่าคนอื่นแล้วเขามีความสุขอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเราทำบุญซะอ่านะสาธุว่าอย่างเงี้ยนะถ้าเราถ้าเขาด่าเราเราก็สาธุซะอันนี้เขาอิจฉาเขาอิจฉาเพราะมึงมีกว่าเขาอะสิ จริงไหมเออเนาะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามจากทางบ้านนะครับ ซึ่งทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับสำหรับธรรมะดีๆจากพระสิ้นคิดนะครับหรือหลวงตาสินทรัพย์ จรณธรรมโมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ท่านใดอยากติดตามธรรมะนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมะสั้นๆนะครับ ก็กดติดตามที่ช่อง YouTube นี้ไว้ได้นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งจะพยายามนะครับนำธรรมะของหลวงตามาเผยแพร่นะครับ ซึ่งผมก็เคยลงคลิปของหลวงตานี่หลายครั้งนะครับ แต่หลังๆนี่ก็เพิ่งไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เนื่องจากมีการติดลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็อนุญาตทางเพจพระสิ้นคิดแล้วนะครับ แต่ว่าทางลิขสิทธิ์เขาก็จะให้เราเนี่ยมีการพูดคุยแบบนี้นะครับ เป็น reaction แบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาคลิปมาแปะเลยเนี่ยมันก็จะติดลิขสิทธิ์ของทาง YouTube นะครับดังนั้นก็จะมีการบรรยายเพิ่มแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับคลิปวิดีโอนะครับ ตามที่ทาง YouTube แนะนำนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ทางช่องทางอยู่วังน้ำเขียว Channel อีกช่องทางหนึ่งนะครับจะนำธรรมะดีๆแบบนี้มาลงเรื่อยๆนะครับ ท่านใดอยากคอมเมนต์ก็เชิญคอมเมนต์ได้นะครับ โปรดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ